สวัสดีเมืองเก่าฮิดะทาคายามะ เมื่อเรามาถึงเราก็เดินหา location ถ่ายรูปกันค่ะ ตรงนี้เป็นสะพานแดง สะพานแดงนี้เป็น signature ของเมืองนี้เลยนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเก่าที่อยู่ในอ้อมกอดแห่งขุนเขาในตอนเหนือของจังหวัดกิฟุ นักท่องเที่ยวก็พอประมาณค่ะ ที่มาสะดุดก็คือตรงนี้แหละค่ะ โรงกลั่นสาเก เข้าไปก็ไปแบบไม่รู้อะไรเลย เดินเข้าไป survey ดูค่ะว่าเขาทำอะไรยังไงกัน ก็แอบดูพ่อหนุ่มคนนี้ เอ๊ะ เข้าไปเอาเหรียญจากไหนมานะ เหรียญก็อันใหญ่กว่าที่เรามี มารินเหล้าจากตู้พวกนี้ไป ตู้นี้เป็นตู้ที่แบบว่าให้ชิมสาเกค่ะ ก่อนที่นักท่องเที่ยวจะซื้อเป็นขวด
ต้องหยอดตังค์นะ
อ่า
อาจจะหยอดตังค์แบบว่า
เดินดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่ว่า
ว่าจะเอาสาเกรสไหน
แต่ละขวดก็น่าชิม นี่ก็น่าชิมค่ะ
ไม่ได้ชิมฟรีนะคะต้องเสียตังค์ต้องหยอดตังค์
เอ๊ะ เราจะไปหาเหรียญที่ไหนมาหยอดนะ
วาย
สรุปแล้วก็คือเราต้องเอาเหรียญ
สาเก สาเกเนี่ย
หนึ่งร้อยเยน
เหรอแค่นี้เหรอ
หยอดเข้าไปในตู้ค่ะ
เอาไปด้วยได้ไหมเอาเอาไปด้วยได้ไหมแล้วที่กดฟรีเหรอเนี่ยเหรียญนี่นะแต่สองเหรียญเหรอ
หนึ่งร้อยเยน แต่ต้องใช้สองเหรียญนะคะ เท่ากับสองร้อยเยน
แล้วหมู
เสร็จแล้วก็หมุน
มาละ
อยู่ตรงไหน
ร่วงลงมาแล้ว
ก็จะได้ลูกบอลออกมา
ได้แล้ว
ภายในลูกบอลนี้ก็จะมีแก้วให้เรา
แก้วสาเกไปหยอด
แก้วสำหรับไปชิมไวน์
มีเหรียญด้วยใช่ไหมอย่าทำเหรียญตกนะ
ไม่ใช่ไวน์สิ สาเก
ทำไมวันนี้เปิดไม่ออกอ่ะ
แหมติดไวน์จังนะเรา
ฮะ
แก้วนี้ก็ก็มีมีหลายอย่างอ่ะ มีทั้งหมดสี่อย่าง ห้าอย่างได้มั้ง
มีเหรียญอยู่
คือแบบบางคนก็อยากได้แก้วเป็นที่ระลึกก็เล่นหลายใบหน่อย
อันนี้เอากลับบ้านเลย
อันนี้เป็น
เสร็จแล้วข้างในเขาก็จะมีเหรียญ
นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญ
ชิมอันไหนดี
เป็นเหรียญโทเค็นนะคะ
คนไทยชอบตัว
เนี่ย
ตัวไหน
นี้จ้ะตัวนี้ตัวนี้แดงๆไหม
เดี๋ยวเอาไปหยอด เราอยากจะชิมแบบไหนก็เชิญเลย
ตัวนี้ทั้งแถวเลยเหรอแล้วกดตรงไหน
ไม่ตัวนี้นะคะใส่ใส่
ตอนนี้ไกด์อิมก็แนะนำ
หยอดเหรียญ
ว่าพี่อันนี้อร่อย อ่ะ เอา อร่อยก็เอา
มันอยู่ไหม
ใช้เหรียญโทเค็นหยอดเข้าไปแล้วก็กดมาได้หนึ่งจอก
แล้วก็ให้แค่นี้
ใหม่ดิ
ไม่ได้แล้วได้ไม่ได้แล้ว
ลองชิมดูครับอ่าลองชิมดู
รสนี้ กันเปย
อันเดียว
โอ้เยอะ
ไหนลองชิมดูสิ
แก้วนี้ครับเดี๋ยวเนี่ยเขาจะให้กลับไปบ้านเลยสองเนี่ย
เหมือนเหมือนเหมือนเหล้าอิตาลีและเหล้ามะนาวอะแต่ว่ารสชาติจะกลมกล่อมกว่า
อ่า อ่า
ของเหล้ามะนาวของอิตาลีจะ
สองร้อยเยน
โดดๆดีกว่า
ยี่สิบกว่าบาท
เอาถ้วยด้วยไหม
กันเปย
เอาดิ
หมดแก้วเลย
เอาเหรอ
กระเบื้องนั้นเนี่ย
ขายดีขายดี
เราเห็นว่าถ้วยน่ารักดี เราก็ไปหาเหรียญ ร้อยเยนมาหยอดอีกครั้งหนึ่ง เพราะแก้วแต่ละใบนี่รูปแบบ
อ๋อ
รูปตัวหนังสือจะไม่เหมือนกัน เก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ